สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion Centaur 250 Max นะครับผม สไตล์คาเฟ่นะครับ สภาพดีนะครับคันนี้ ใหม่กริบเลยนะครับ สวยจัดเลยนะครับผม รายละเอียดนะครับ เปลี่ยนเบาะมานะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับผม ยางนะครับกึ่งวิบากนะครับ เหลือเยอะเลยนะครับ ท่อเดิมนะครับ รถทรงดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยธนาเซอร์วิสให้หมดแล้ว ชุดสีเดิมนะครับผมสีดำนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ โดยรวมถือว่าสวยเลย เครื่องยนต์นะครับผมขนาด 250 นะครับ กิบๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลย แล้วก็มีไฟหน้าแต่ง ไฟเลี้ยวแต่งนะครับผมชิวหน้านะครับ ตัวไมล์อยู่ 30,300 โลนะครับผม เครื่องเงียบจัดเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เป็นสไตล์คาเฟ่นะครับผม โดยรวมถือว่าทรงสวยเลย เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังกันนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 33,000 บาทนะครับผม มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ